บัดนี้ก็สิพาไปเบิ่งที่ว่าติดจองน่ะเนาะเก่งจองทั้งสองตัวเลยบ่ครับ
แม่นครับที่แรกว่าสิมาเปิดช่องอ้ายแล้วบัดนี้เพิ่นโทรมาจองก่อน
โอ้เด้อพี่น้องครับเอามาแล้วจะได้กระทายให้เบิ่ง
แม่นครับถ่ายเบิ่งก็ได้
เห็น แต่ว่าตัวใหญ่ๆนี่ผมรู้แล้วว่าเพิ่นจองไปราคาสูงบ่ครับพี่น้องแล้วก็อีกตัวนึงบ่รู้ว่าจองเท่าไหร่แต่ว่าก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่า เพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจอย่างที่บอกแหละครับพี่น้องเฮ็ดจังไดคือสิได้ ใส่เงินใส่หลายๆจากการเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องครับ โอ้ตัวดีไหมพี่น้องครับบักลึกบักหนา
ตัวนี้เป็นงัวทรงสมัยใหม่ครับเป็นงัว หนาๆลึกๆ
หนาๆลึกๆแล้วก็แผ่นหลังกว้างๆแตกๆเลยนะครับพี่น้องตัวนี้ลูกพ่อใดครับนี่ครับ
ครับ ตัวนี้ก็ลูกซีวายครับ
โอ้เน้นซีไว้แล้วตัวพี่น้อง
แม่นครับ
เอาบอกกับบอกว่าไอพี่น้องซีไว้มันก็ให้ลูกเก่งอีหลีเด้นี่เนื้อหนังหนาๆนะครับพี่น้องครับแล้วก็แผ่นหลังแตกๆหนอกตั้ง
ให้ลูกเก่งครับซีวาย สไตล์บ้านเฮาล่ะสีดีๆหนังดีๆ
ๆนี่สไตล์ที่ชอบแหละครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกของไอ้จักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้อายุ13เดือนครับ
ซีไว้13เดือนพี่น้อง
13แม่นครับเพิ่ง13เดือนตัวเนี้ย
สูงกันที่ 130เท่าไหร่น้องเก่ง
35ครับ
135ได้ตัวนั้นกับประมาณนี้เนาะน้องเก่งเนาะตัวที่ขายไป
แม่นครับ แม่นครับ
ตัวนั้นขายไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นขายไป220,000ครับ
220,000ที่ผมทายให้ลงคลิปก่อน
ตัวนั้น แม่นครับญาติกันได้ครับตัวนั้น
แม่นบ่
แม่นครับตัวไอ้เนื้อหนังๆตันๆน่ะ
เห็นบ่ แม่นผมว่าแล้วเปิดราคา220,000ตัวนั้นก็มันก็ตัวใหญ่ยังประมาณนี้แต่ว่ามันใหญ่ครับพี่น้องสำหรั้บงัว 200,000น่ะ
ตัวนั นเปิด 225หรือเปล่าตัวนั้น เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ต่อหลายแหมเพิ่นโทรมาเว้าบ่ถึง4นาทีเพิ่นก็ซื้อเลยแหมครับ
คือผู้เพิ่นมักเพิ่นก็สิมีกำลังทรัพย์พอสมควรจังตัวนี้เห็นว่าติดจองไปแล้วไปในราคาโตเท่าไหร่ครับน้องเก่ง
ไอ้ตัวนี้ปิดไป215,000ครับ
215,000นี่ไปทางไหนครับเจ้าของคนอยู่ไส
แม่นครับ ตัวนี้ไปทางหน้าดูนครับผม
หน้าดูนกะเขตสารคามนะครับ
สารคามครับ
เอาจัง215,000ที่ปิดไปอันนี้เก่งห้องไว้เท่าไหร่
ตัวนี้บ่ครับผมก็ห้องไว้225,000
แม่นครับ นั่นแหละพี่น้องครับใกล้ๆให้เบิ่งหน่อยเด้อครับพี่น้องมาต่อได้หน่อยแต่หลายส้นไหนนะครับเนาะ
แต่ว่าที่จริงน่ะมันเพิ่นแบบว่ามันสมเงินเพิ่นก็เอาโลดแหมครับมันบ่ได้เว้ากันหลายความแหม
นี่ครับพี่น้องครับใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้องผู้ใดซื้อไปก็คือซื้อไปเลี้ยงแหละผู้เพิ่นมีเงินผมว่ามันคุ้มพี่น้องสำหรับงัวใหญ่เพราะว่าลูกออกมามันก็ราคาก็สิประมาณนี้คือกันเด้พี่น้องครับนี่
แม่นครับ มันก็สิไปคักกว่านี้อยู่ลูกมันครับ
แมนลูกแต่ละรุ่นมันก็สิใส่พอดีๆเข้าไปก็สิพัฒนาต่อยอดไปได้อีกแต่ละตัวนะครับก็สิงามกว่านี้นะครับเนาะ โอ้บักใหญ่บักตันนะครับเนาะ
นี่ล่ะครับ ก็คือเพิ่นก็อ่านอนาคตมัน
ครับ
ถ้ามันใหญ่เป็นสาวแล้วมันก็สิซื้อราคานี้บ่ได้เห็นไหมครับ
ครับแมนบาง
แล้วก็เพิ่นสิได้สีได้เลิกเป็นงัวสมัยใหม่
แต่ว่าซื้อตอนนี้200,000ขวบน้อยเก่งเนาะแต่ว่าถ้ารอให้มันติดท้องหรือไงก็นี่เป็นปีหรือผสมติด
แม่นครับ ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับบ่ต่ำก็250,000ไปหา 300,000ตัวนี้
ครับ
นี่บอกเลยนะครับเนาะ
มันแล้วแต่คนมักไหมครับถ้าเฮามักกันเฮาบ่ได้ว่ามันแพง
โอ้ถ่ายคักถ่ายเนี่ยใช่พี่น้อง
เบิ่งเงาหางนี่ล่ะครับ
<laughs> อ่ะเงาหางบักย่างไงเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ เอาน้องเก่งชมทายยางตัวนี้ให้จักรอบนะครับพี่น้อง
ได้ครับ
สีเบื้องข้างทางนี้เด้อครับพี่น้องครับเฮาก็คิดเบื้องเอาแล้วก็ตัดสินใจเด้อครับเด้อเป็นหยังเพิ่นคือกล้าซื้องัวใหญ่ๆแบบนี้ฮอดราคา
แม่นครับ
200,000 นะครับพี่น้องครับเพิ่นก็ ต้องคิดว่ามันคุ้มในอนาคตแน่นอนครับสำหรับผู้ที่ซื้อไปนะครับเนาะ
ผมก็จับจังซี่ได้ครับมาขายเพราะมันก็ได้ขายเรื่อยๆอยู่แม่นครับมันบ่แม่นมันบ่ได้ขายเลยเด้
จะ เพราะว่านี่เจ้าน้องเก่งบอกมีคนญาติกันงัว 200,000 200,000กว่านี่พี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่ มีคนถามว่าสิซื้อไปประกวดพ่อแม่นบ่เก่งตัวนั้น
แม่นครับตัวนั้นเพิ่นว่าสิเอาไปประกวดช่วงนี้สนามกำลังเปิด
ครับผมนี่215,000ตัวนี้เป็นมูลค่าสูงสุดที่ขายว่ายังบ่แม่นนะครับ
ครับ ยังครับ
ยังนะครับพี่น้องเดี๋ยวหลายก็นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งโตต่อไปนะครับเนาะ
อันนี้ก็
อันนี้ให้แม่มัน
เป็นราคาแบ่งเพิ่นไปเลี้ยงซื่อๆเพราะว่าเพิ่นมาฮอดคอกแล้วเพิ่นก็เว้าบ่ยากแหมผมก็เลยแบ่งไปราคานี้ซื่อๆครับ
ครับน้องเก่งเพิ่นว่าไงเด้อพี่น้องเด้อมาโหลดอัธยาศัยดีมากๆเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
น้องเก่งนะครับเนาะนี่ มาคุยโอ้มันโตใหญ่อีหลีบางว่า13 เดือนไหมพี่น้อง
โอ้ย13 เดือนใหญ่ครับ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเนาะ
ตัวนี้ นี่ล่ะเพิ่นก็มองอนาคตมันจังซี่แหละครับ
เนาะ นี่ เบิ่งเอาโลด นี่นะครับเด้อเอา นี่แหละครับมาเยี่ยมมาชมเลยมาโนดฟาร์มครับพี่น้องครับ มาโนดฟาร์มบรามันนะครับเด้อผู้ใดอยากจะติดตามก็เข้าไปติดตามที่ Facebook ได้
ครับผมใน Facebook ทักมาถามก็ได้ครับ
มีสตอรี่อย่างมือเดี๋ยวหันตัวนี้เก่งเห็นแม่เพิ่นบ่
นะครับ ตัวนี้แม่เพิ่น150อยู่แล้วครับ
150 อยู่แล้ว
เห็นครับเห็นสุดโตก็ยังว่าครับ
เห็นตัวมีสตอรี่เด้อครับพี่น้องครับ
เพราะว่าอย่างหน่อยนึงเฮาเห็นแม่มันเฮาก็สิได้คุยกับลูกค้าถือว่าแม่มันสูงส่ำนี้ส่ำนี้ นั่นล่ะครับ
สีแบบนี้
อนาคตมันต้องเป็นจังซี่แน่นอน
พอเขาต้องเห็นน้องยังกี่กล้าเว้าเนาะ
แม่นครับแม่นครับ
นี่นะครับโอ้ได้แบรนด์มาโนดไปหลายเลยพี่ตะบักใหญ่ๆถึงที่แหละพี่น้องครับสันใหญ่ๆแบบนี้แหละนี่
ถ้างัวบ่ดีบ่กล้าตี
บ่กล้าตีเพราะว่าหน้าแบรนด์ต้องดีนะครับเนาะ
แม่นครับ
ย่านขายหน้าว่าได้พี่น้องเก่งเบาดิสิไล่ๆMN
ย่านใครนา
เป็นฟาร์มไหนบอกว่ามาโนดฟาร์มโอ้ยจ้อยแท้เขาก็สิว่าแม่นบ่ครับพี่น้อง
แม่นครับ คือน้อยแท้สิว่าอีกเด้
นักเก่งเป็น บ่เป็นจังซั่นคันออกมาโนด MN นี่ครับพี่น้องครับนี่ต้องแบบนี้เลย นี่ต่อไปนะครับสิไปพาเบิ่งรุ่นใหญ่ๆใส่สร้างนะครับเด้อ
ครับ
พี่น้องเห็นราคาขายแล้วจะอึ้งครับพี่น้องอันนี้คือลูกผสมนะครับพี่น้องครับถามมาลูกผสมอันนี้ราคาแพงก็เลือดร้อยครับที่เพิ่นพูดถึงกล้าซื้อนะครับเนาะเดี๋ยวสิถามเบิ่งว่าเป็นหยังเพิ่นคือกล้าซื้อเดี๋ยวสิถามน้องเก่งให้เบิ่งเนาะ
ผสม
ตัวนี้น้องเก่งสูง163นะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเอาน้องเก่งอวยมาทางนี้ครับบัดนี้เอาทางนี้ครับ
ครับ
มาตัวนี้บักใหญ่บักหนาเด้อครับ
ตัวนี้บ่ขึ้นกล้องบ่ถ่ายรูปบ่ขึ้นครับตัวนี้
แต่ว่าตัวใหญ่ๆมาเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องตัวบักใหญ่โอ้เต็มจอเลยพี่น้องนี่ผมหยับมาไกลเด้อครับนี่จับต้นติดข้อข้างนี้แล้วเอาน้องเก่งตัวนี้นี่ ขอได้ฟังราคาเนี่ยเพิ่นเอาไป
แบ่งเพิ่นไป
ถึง
330,000 ครับ
330,000อันนี้คือลูกผสม
แม่นครับ
F1 นะครับเนาะ
F1 ครับ
F1 นี่นะครับตัวนี้เป็นวัว F1 พร้อมใบแล้วก็มันท่องอยู่แม่นบ่ครับตัวนี้
ท่องรูดอฟครับผม
ดูดอ851นะครับพี่น้องครับ
ครับแยกเพจไว้ให้เพิ่นพร้อม
ใส่แยกเพศไว้ให้พร้อมบัดนี้ตัวนี้นี่เพิ่นเอาไปทางใดจังหวัดใดครับ
เอาไปยโสครับอำเภอเมือง
ยโสธรอำเภอเมืองนะครับเด้อแต่ว่าบ่เป็นนั่นฟาร์มใหญ่ที่ผมเคยไปถ่ายเด้อพี่น้องเด้อคนละฟาร์มนะครับเด้อผู้เพิ่นเอาไป
ครับ ครับ คนละฟาร์มครับอันนี้เพิ่นเอาไปเลี้ยง
เพิ่นเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้ไปขาย
แต่ว่า ถ้าเห็นในรูปแล้วว่าคือแพงแท้330,000 ผมแนะนำให้ไปเบิ่งตัวจริงครับ
ไปเบิ่งแล้ว <laughs> ครับ
ให้ไปเบิ่งตัวจริง
อยู่ในอำเภอเมืองอะไรพี่น้องไผอยากไปเบิ่งนี่
แม่นครับ
เก๋งที่ส่งเพิ่นมื้อใดครับ
ไอ้ส่งวันที่2ครับ
วันที่2นะครับพี่น้องครับเอา นี่เราได้ถามได้คุยกับเพิ่นว่าไปอย่างเพิ่นคือมักตัวนี้ครับ
คือเอาเพิ่นมาฮอดเพิ่นว่าเพิ่นมักเลยตัวนี้ แม่นครับเพิ่นว่าเพิ่นมักเลยเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังหลายเพิ่นก็ถามว่าสิเอาจักบาทเพิ่นก็ให้เลย
เก๋งห้องไปเท่าไหร่ได้330,000เนี่ย
ผมเปิดไว้350,000
350,000 พี่น้องครับนี่ก็บ่ได้ต่อหลายที่สำหรับงัวใหญ่พี่น้องครับนี่
แม่นครับ ผมเปิดไว้ 350,000
เก๋งเปิดไว้350,000ได้330,000นะครับพี่น้อง
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกพ่อนอกแล้วเพิ่นก็ท้องนอกอีกแล้วก็นิสัยเพิ่นก็ดี
นอกอีก นิสัยเชื่องนะครับเนาะ
แล้วก็เซิงเที่ยเดียวก็ติดเลย
โอ้
แม่นครับ
แข้งขาใหญ่เด้อครับเด้อขอบหูดำๆบดๆจัดๆเด้อครับพี่น้องครับนี่อันนี้เป็นงัวท้องแรกบ่ครับนี่
อันนี้ท้องแรกครับ
ท้องแรกสาวๆสดๆพร้อมนะครับ
สาว ฟันน้ำนมครับ
ก็ให้พี่น้องคิดไปน้ำนะครับเด้อไปยังเพิ่นคือกล้าซื้อฮอด330,000นะครับนอกจากกำลังทรัพย์ที่เพิ่นถึงแล้วนะครับพี่น้องเพิ่นก็จะมองเห็นอนาคตนะครับเนาะนี่เพิ่นซื้อไปเลี้ยงลูกออกมาลูกพอนอกออกมานะครับก็จะเป็นใจแยกเพศเนาะ
ซื้อไปเลี้ยงครับ ครับ
ก็จะเป็น F2 ให้แล้วก็มูลค่าก็จะไปเรื่อยๆซึ่ง F2 ลูกตัวนี้ออกมามันก็สิใหญ่ๆขายก็อาจจะได้ 200,000 หรือ 200,000 กว่าหรืออาจจะ 300,000 ก็ได้พี่น้องแล้วก็เพิ่นยังได้แม่พันธุ์ที่เหลืออยู่แบบนี้
ครับ ผมเอารูปตัวนี้ให้เพิ่นตั้งแต่ออกตั้งแต่เดือนหนึ่งจนว่าพัฒนาการเพิ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแม่มันก็เห็นครับเพิ่นก็เลยกล้าตัดสินใจซื้อ
ครับ ครับ
แม่นครับ
อันนี้ก็มีสตอรี่คือกันนะครับพี่น้อง
แม่นครับ เห็นเพิ่นตั้งแต่อยู่เดือนหนึ่งนะครับงัวน้อยตัวนี้
นี่เก่งนำมาตั้งแต่เดือนหนึ่งมานี่ตอนที่เก่งได้มาตัวนี้ขออายุจักเดือนครับที่มาอยู่นี่
บ่ตอนออกมาผมออกมา16เดือนแต่ว่าผมเห็นแกนั่นตั้งแต่อายุเดือนหนึ่ง
โอ้ เดือนหนึ่งนั่นเห็นว่าพี่น้องครับน้องเก่งบ่แม่นว่าเพิ่นซื้อเลยดิเห็นมาตั้งแต่เดือนหนึ่งแต่มาซื้อได้ตอนอายุ16เดือนเป็นปีแล้วก็จังมาผสมอยู่นี่เองเนาะครับน้องเก่งเนาะ
แม่นครับ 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 แม่นครับมาผสมอยู่นี่ครับ
นี่นะครับขอขาแข็งขาใหญ่ๆครับพี่น้องครับการเลี้ยงวัวให้มีรายได้นะครับเนาะนี่แหละ หลายๆคนผมเชื่อว่าก็ จะมักงัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับแต่ว่ากำลังอาจจะบ่ทันได้มีนะครับพี่น้องครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับพี่น้องครับ จังที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไปที่แรกๆน้องเก่งเพิ่นก็ออกจากงานมาเฮ็ดนี่เพิ่นก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้อง
แม่นครับ บ่ได้หลายคือกันครับ
นี่นะครับเนาะผู้ใดเคยเบิ่งคลิปก็สิมีสตอรี่ไปแล้วนะครับ
เคยจับผิดจับถูกคือกันครับซื้อมาก็บ่แม่นว่าสิซื้อหยังสิงามมาเลยครับ
ครับ
เราก็เลี้ยงเบิ่ง
ครับนี่
ผมว่าเลี้ยงสิมันก็ได้ขายดีกว่ากัน
จับผิด ครับจับผิดจับถูกแล้วก็ ศึกษาไปนำน้องเก่งเนาะ
แม่นครับศึกษาไปนำ
นี่
ประสบการณ์สำคัญที่สุดครับ
ครับนี่ แหละครับพี่น้องครับมาโนดฟาร์มนะครับเด้อเขามาโลดเขามาคุยกับน้องเก่งครับพี่น้องครับเพราะมีขอคิดกลับบ้านไปแน่นอนพี่น้อง ผมจะไทยเบื้องนั้นนะโดนๆเลยครับสำหรับผู้ชอบงัวใหญ่เนาะนี่ก็ถือว่าพันธุกรรมเกรดเอบ่แพ้ฟาร์มใดคือกันแหละครับพี่น้องครับ เน้นคุณภาพล้วนๆครับพี่น้อง นี่ใหญ่ๆใหญ่คักใหญ่เนี่ยสูงตัวนี้ลืมถามสูงใหญ่เด้พี่น้อง 150 เท่าใด
ตัวนี้ 157
157พี่น้อง
อายุแค่20 เดือนหนึ่งเด้ครับ
20 เดือนเองพี่น้องครับตัวบักใหญ่เกือบๆ160มันน่าจะพุ่งไป160ได้เด้อครับพี่น้องมันยังใหญ่ได้อีกเด้อนี่
แม่มันตัวบักใหญ่เลยครับ
บ่ใหญ่กว่านี้อีกบ่แม่น
แม่นครับ
นี่เด้อครับพี่น้องครับเอาทีเด็ดเด้อครับพี่น้องเด้อ
อันนี้บ่ได้ว่าสิขายเพิ่นจักเที่ยดอก
<laughs> ครับผมอันนี้เพิ่นมาเห็นอยู่นี่หรือว่าเก่งส่งรูปไปเพิ่นเบิ่ง
เพิ่นมาเบิ่งครับ
เพิ่นมาเบิ่งไอ้เห็นว่าฟาร์มงัวงามเลยมาเยี่ยมฟาร์มมักตัวนี้
แม่นครับเพิ่นก็ติดตามมาโดนนั่นล่ะเพิ่นก็อยากได้บัดนี้เพิ่นว่ามันคือบ่มีแท้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยแล่นมาหาเลย ผมก็ลืมคือกันว่าเพิ่นให้หาให้จังซี่
บัดนี้เก่งถามในงัวใหญ่จังซี่เก่งนี่หานี่แต่เวลาโดนมันก็จะหาได้แต่ละตัว
โดนครับเพราะว่ามันมีอยู่งัวใหญ่แต่ว่ามันบ่แม่นว่าตัวที่เฮาไปแล้วเฮาสิมักเลยไหมครับแม่นครับเฮาต้องเอาตัวที่เฮามักมาเลี้ยงครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าลูกค้าเพิ่นบ่เอาเฮาก็เลี้ยง
ครับ
เฮาก็มีความสุขของเฮาไปครับ
ครับคือเป็นบ่ได้ขายเฮาก็เลี้ยงไว้นี่
แม่นครับเฮาก็เลี้ยงไว้นี่
นี่
เราไปหาลางตัวงามใหญ่งามแต่ว่านิสัยบ่ดีจังซี่ก็บ่กล้าเอามา
นะครับเนาะ
แม่นครับ
จะสังเกตงัวของน้องเก่งนี่ครับจับได้ลูบได้บายได้จังซี่ตลอดนะครับเด้อใหญ่ๆแบบนี้แหละครับผมแล้วก็น้องเก่งนี่เพิ่นมีเลือดร้อยอยู่ที่พี่น้องนะครับเนาะ
มีเลือดร้อยตัวนึงเพิ่นไปเข้าโรงเรียนอยู่ครับ